ธัมมาวุโธวาท หลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2568 มนุษย์เป็นสัตว์ประเภทที่ฉลาดที่สุด แต่พอเอาธรรมเข้าไปเทียบเคียงแล้ว สุดท้ายมา มนุษย์ก็ไม่ต่างกับสัตว์เดรัจฉานโดยทั่วไป ผู้เป็นปุถุชนคนหนาปัญญาหยาบก็เห็นธรรมเหล่านั้น เห็นอยู่ แต่มันไม่เข้าใจ ไม่เห็นว่าจะนำพาความสุขมาให้ในธรรมเหล่านั้น เพราะเรายังประพฤติไม่ได้ จึงไม่เห็นว่ามันจะเกิดความสุขอะไร แต่สำหรับผู้ที่ได้รับความสุขจากการประพฤติธรรมแล้ว มันหาสมบัติอะไรมาเทียบเคียงไม่ได้ในโลก
การเป็นนักบวช การเป็นผู้ปฏิบัติตามแนวทางของพระไตรสรณคม มันขัดกันกับการครองเรือน การครองเรือน การทำงานของราชการงานบ้านงานเมืองต่างๆ มันทำด้วยความจำเป็น แต่เมื่อจิตเราเป็นธรรมเข้าใจในเรื่องของธรรม เมื่อเข้าใจในเรื่องของธรรมแล้วนี่บัดนี้มัน การอยู่เป็นฆราวาสมันเป็นเพศอีกอย่างหนึ่งคนละเรื่องกัน การเป็นนักบวชมันเป็นอีกเพศหนึ่ง ที่เรียกว่าอุตตมะเพศ การเป็นฆราวาสเขาเรียกหีนาเพศ เป็นเพศที่ไม่บริบูรณ์ นั้นพอเราเข้าใจเรื่องของธรรม พอเราเข้าใจเรื่องของข้อปฏิบัติต่างๆ คนส่วนมากในโลกไม่เข้าใจของผู้ปฏิบัติ เพราะมันคนละใจ ใจของพ่อของแม่หรือใจของผู้ที่ไม่ได้ปฏิบัติ ผู้ที่ไม่เห็นธรรม ก็ไม่เข้าใจ แต่ผู้ที่เห็นธรรมด้วยกันเข้าใจกัน เพราะเห็นของอันเดียวกัน แต่ผู้ที่เป็นฆราวาสมันไม่ได้เห็นของอันนี้ ไม่ได้เห็นสมบัติอันนี้ แต่ผู้ประพฤติธรรมที่สมควรกระทำเหมือนกัน อันนั้นเข้าใจกัน ฉะนั้นถึงว่าการเป็นนักบวช การเป็นผู้ปฏิบัติ การที่มีพระไตรสรณคมเป็นที่ตั้งของใจ มันถึงแตกต่างกันกับคนโดยทั่วไป ฉะนั้นคนโดยทั่วไปนั้นจะไม่เข้าใจ เพราะเห็นว่า เขาก็อยู่กันทั้งบ้านทั้งเมือง เขาก็มาประพฤติปฏิบัติกันทั้งบ้านทั้งเมือง แต่การปฏิบัตินั้น มันยังไม่ถึงธรรม ที่ถอนทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสออกไปจากใจ ให้มันเบาบาง มันก็เลยยังไม่เห็นธรรม แต่ผู้ที่ประพฤติธรรมที่สมควรกระทำบัด ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสมันเบาบาง เมื่อมันเบาบางไปแล้วบัดนี้มันก็ เลยเข้าใจในความเป็นฆราวาส บางครั้งบางคราว พวกคนที่เข้าใจหรือคนที่ไม่เข้าใจเรา ก็หาว่าเราเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้ แต่เรารู้เขาพูดเพราะเขาไม่เข้าใจเพราะเขาไม่เห็น เราอยากจะพูดให้เขาฟัง แต่เอามาพูดเป็นสมมุติไม่ได้ที่เราเห็นสิ่งที่เรารู้ สิ่งที่เรารู้สิ่งที่เราเห็นเอามาพูดเป็นสมมุติให้คนอื่นเขาฟังมันพูดไม่เป็น แต่สำหรับใจของเรามันรู้ ว่าธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้าเป็นของประเสริฐเลิศเลอ เรารู้ว่ามันเป็นของประเสริฐ แต่เราจะเอามาอธิบายให้ชาวโลกเขาเข้าใจ มันก็เพียงแค่ได้เอามาลูบๆคำๆหรือเอามาพูดเปรียบๆเปรยๆได้เท่านั้น แต่ตัวแก่นธรรมจริงๆเอามาพูดไม่ได้ เพราะตัวแก่นธรรมมันไม่เป็นสมมุติ ของใจคนอื่นที่จะรู้ได้นอกจากผู้ปฏิบัติเท่านั้นถึงจะรู้ได้ เพราะมันเป็นเรื่องของปัจจตัง ฉะนั้นมันก็เลยเป็นปัญหากันทุกวันนี้ ความเข้าใจ กับผู้ปฏิบัติ เพราะการปฏิบัติไปตามแนวทางของ อริยสัจสี่ หรือปฏิบัติไปตามแนวทางของสติปัฏฐานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด มรรคมีองค์แปด นี่มันเป็นเส้นทางที่จะเข้าไปสู่หลักของ ธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้า ถ้าเราพิจารณาอยู่ส่วนใดส่วนหนึ่ง ให้แจ้ง ในสัจธรรมทั้งสี่ในข้อใดข้อหนึ่งก็ได้ ไม่ต้องไปพิจารณาทั้งหมด ฉะนั้นการเข้าใจในธรรมที่เราเข้าใจบัดนี้มันเลยเป็นคนละเรื่องกัน กับชาวโลกโดยทั่วไป เพราะว่า ธรรม มันเป็นของประเสริฐเลิศเลอ ไม่สามารถที่จะเอามาเทียบเคียงกับชาวโลกได้ว่าอะไรที่มันจะประเสริฐไปกว่าธรรมไม่มี ฉะนั้นความสุข ถึงไม่มี ในโลกที่จะมาเทียบเคียงกับความสุขของใจ ที่เราเข้าใจในเรื่องของธรรม ฉะนั้นผู้ประพฤติธรรมที่สมควรกระทำนั้น มันเข้าใจอยากจะเอามาอธิบายให้ชาวโลกเขาได้เข้าใจ แต่บัดนี้มันอธิบายไม่ได้ เพราะมันเป็นแก่นธรรม เอามาพูดก็เอามาพูดแค่เปรียบเปรยๆว่าความสุขมันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แค่นั้น ความสงบมันเป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้ได้แค่นั้น แต่ตัวสงบจริงๆมันอยู่ที่ใจของเรา มันก็เลยไม่เข้าใจกัน บางครั้งบางคราว ผู้หลักผู้ใหญ่คนเฒ่าคนแก่หาว่าเรา พูดอะไรก็ไม่รู้ว่าไปนู่น แต่จริงๆไอ้ความที่เรารู้ไม่ว่ารู้เรื่องอะไรก็ตามพูดเรื่องอะไรก็ตาม เราพูดจากหัวใจของเราจริงๆ แต่คนที่มาอยากจะรู้ไม่มาถาม ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามถ้าอยากจะรู้ เรื่องอะไรก็ต้องมาถาม คนที่เขาพูดคนที่เขาทำความเข้าใจได้ อาจเขาจะได้อธิบายได้บ้างเล็กน้อยก็ยังดี ฉะนั้นผู้ประพฤติธรรมที่จะสมควรกระทำนั้น มันลงไปถึงใจ เมื่อมันเข้าไปอยู่ในใจแล้วบัดนี้มัน เอาอะไรมาเทียบเคียงมัน ก็ไม่ได้ เพชรนิลจินดามีทั้งโลก จะเอามาเทียบเคียงกับใจที่มันสว่าง อยู่ในใจของเราไม่ได้ แม้แต่ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ แม้แต่ดวงอาทิตย์นี่ จะมาเทียบเคียงกับความสว่างของใจเราไม่ได้ เพราะใจเรามันสว่างทั้งกลางวันและกลางคืน ดวงอาทิตย์มันก็สว่างได้เฉพาะกลางวัน หรือ ที่มันไม่มีที่ปิดบังเท่านั้น ถ้าเข้าไปในถ้ำดวงอาทิตย์ก็ส่องเข้าไปไม่ได้ แต่ใจของเราเมื่อเข้าไปในถ้ำ หาทางที่ให้มันสว่างได้นั่น เราหลับตาแล้วเราลืมตาขึ้นมาใหม่นี่เดินได้เลยในถ้ำเนี่ย ไม่ต้องใช้ไฟ เพราะใจมันสว่างขึ้นมาเอง หลับตาไว้สักพักหนึ่ง ก็ไปอยู่ในถ้ำเดินอยู่ในถ้ำไม่ต้องไปใช้ไฟ เพียงจะเปลี่ยนความคิดหน่อยหลับตาซะก่อน หลับตาให้นานพอสมควร แล้วก็ลืมตาขึ้นมามันจะสว่างแล้วก็เดินได้เห็นทางนั่น ฉะนั้นใจของเราอยู่ในถ้ำมันยังมีความสว่างได้ ดวงอาทิตย์เข้าไปในถ้ำไม่ได้นี่ ฉะนั้นวิธีการคิด ธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ไม่มีอะไร ที่จะมาเทียบเคียงกับ ตีราคาของธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไม่มีทรัพย์สมบัติอะไร ที่จะมาเทียบเคียงได้ จะมาซื้อมาหาจะมาตีราคา อริยทรัพย์ของพระผู้มีพระภาค ตีราคาไม่ได้อริยทรัพย์อันนี้ ประเสริฐเลิศเลอทั้งหมด ฉะนั้นวิธีการคิด การเป็นศาสดาเอกของโลก พระพุทธเจ้า เมื่อท่านเป็นศาสดาเอกของโลกท่านก็จะต้องเข้าใจในเรื่องอื่นๆอีกมากมาย แค่เรามาประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของท่านเล็กน้อย เรายังได้ความรู้ความฉลาดอย่างนี้ เห็นความสว่างของใจได้ขนาดนี้นั่น มันแตกต่างกัน สมบัติของใจ ธรรมที่ผู้ที่เราปฏิบัติได้ คนที่ปฏิบัติไม่ได้ก็ว่ามันเป็นเรื่องยาก อย่างข้องดเว้นต่างๆ ในข้อปฏิบัติของฆราวาส อย่างเรางดเว้นโทษ5อย่าง ถ้าคนที่ปฏิบัติยังไม่ได้แม่รู้สึกว่ามันยากแท้ แต่ละข้อแต่ละข้อ แต่สำหรับผู้ปฏิบัติที่ได้แล้วก็ไม่เห็นมีอะไรมันยาก มันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาสิ่งที่เราไม่พึงปรารถนาเท่านั้นเอง เมื่อเราไม่ปรารถนาในการเกิดมาอายุสั้นเร็วพลัน เราก็งดเว้นการทำปาณาติบาต เมื่อเราปรารถนา ไม่ต้องการให้มีขโมยโพยโจร ฆ่าเจ้าเอาของต่างๆ เราก็งดเว้นข้ออทินนาทาน เกิดขึ้นมามีบุตรภรรยาสามีให้อยู่ในโอวาทซึ่งกันและกัน เราก็งดเว้นข้อกาเมสุมิจฉาจาร เกิดขึ้นมาแล้วมีคนมาซ่อโกงหลอกลวง ฆ่าเจ้าเอาของเราก็ไม่ต้องการ เราก็ข้องดเว้นข้อมุสาวาท เกิดขึ้นมาแล้วมึนเมา ไม่มีสติปัญญาอันเฉียบแหลม ศึกษาเล่าเรียนก็ได้แต่เล่าแต่เรียนแต่เรียนไม่จบคือจบเอง มาปฏิบัติธรรม ก็ไม่ยอมเข้าใจในเรื่องของธรรม เพราะเราดื่มสุรามีไรมามาก ก็เลยเข้าใจได้ยาก แต่สำหรับผู้ที่ยังประพฤติไม่ได้บัดนี้ ก็ว่าเป็นเรื่องยาก แต่สำหรับผู้ที่ประพฤติได้แล้วไม่ได้เห็นมีอะไรที่มันยาก เพราะเป็นสิ่งที่เราไม่ปรารถนา เรื่องจิตฟุ้งซ่านก็เหมือนกันหมด เรื่องจิตหดหู่เรื่องจิตน้อยเนื้อต่ำใจต่างๆพวก มันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เราไม่ปรารถนาในความทุกข์แต่ทำไมเราไปย่ำยีตัวเราเอง แล้วมันเป็นเรื่อง ย่ำยีตัวเองอยู่ตลอดเวลา ทำตัวเองให้มันเป็น เรื่องอยู่ตลอดเวลา ทั้งๆที่ว่าเราเป็นผู้ฉลาด เราเป็นมนุษย์เต็มตัว เรามีสติปัญญาเฉียบแหลมพอสมควร แต่ทำไมเราปล่อยให้กิเลสมันเข้ามาย่ำยีจิตใจของเรา ดังนั้นเมื่อเราปรารถนา ที่ไม่ให้กิเลสมันเข้ามาย่ำยีจิตใจของเรา เราก็งดเว้นข้อเหล่านั้นเสีย แค่นั้นมันไม่ได้ยากอะไร ฉะนั้นถึงว่าธรรมผู้ประพฤติธรรมที่สมควรกระทำแล้ว สำหรับผู้เป็นปุถุชนคนหนาปัญญาหยาบอยู่ ก็เห็นธรรมเหล่านั้นเห็นอยู่แต่มันไม่เข้าใจ ไม่เห็นว่ามันจะนำพาความสุขมาให้ ในธรรมเหล่านั้น เพราะเรายังประพฤติไม่ได้ ก็ไม่เห็นว่ามันจะเกิดความสุขอะไร แต่สำหรับผู้ที่ ได้รับความสุขจากการประพฤติธรรมแล้วนั้น มันหาสมบัติอะไรมาเทียบเคียงไม่ได้ในโลก ไม่ว่าจะเอาแก้วแหวนเงินทองมากองเท่าภูเขาก็ตาม แต่มันก็ยังไม่เห็นความสุขของใจ ที่มากไปกว่าใจที่มันสงบ ฉะนั้นคุณธรรมของพระโสดาบัน พระสกิทาคา พระอนาคา พระอรหันต์ ปุถุชนคนหนาปัญญาหยาบ เห็นธรรมของพระโสดาบัน ก็เป็นของปลอม แต่สำหรับพระโสดาบันเห็นธรรมของพระโสดาบัน ว่าเป็นของจริงแท้แน่นอน ไม่มีอะไรที่จะมาเทียบเคียงได้ แต่ธรรมของพระสกิทาคาหรืออนาคาหรือพระอรหันต์ยังเป็นของปลอมอยู่ จนกว่าเราประพฤติธรรมที่สมควรกระทำในข้อนั้นๆต่อไป เพิ่มเติมขึ้นไป เสร็จแล้วเราก็จะมาเห็นความโง่ของเราว่า ทั้งๆที่ว่าเรานี่เป็นคนที่ฉลาดที่สุด มนุษย์นี่เป็นสัตว์ที่ประเภทที่ว่าฉลาดที่สุด แต่พอเอาธรรมเข้าไปเทียบเคียงแล้ว สุดท้ายมา มนุษย์ก็ไม่ได้ต่างกันกับสัตว์เดรัจฉานโดยทั่วไป เพราะเป็นสัตว์โลกเหมือนกัน แต่มนุษย์ที่แตกต่างก็คือเป็นมนุษย์ที่ ประพฤติธรรมที่สมควรกระทำแต่ละลำดับของธรรม ไม่ว่าจะเป็นระดับมนุษย์ที่ประพฤติธรรมที่สมควรกระทำตั้งแต่ โสดาบัน สกิทาคา อนาคา อรหันต์ มนุษย์นั้นจะเห็นความสำคัญของธรรม ว่า เทียบเคียงกับทรัพย์สมบัติในโลกไม่ได้ แม้แต่จะเอาไปเทียบเคียงกับสมบัติของพระเจ้าจักรพรรดิ ยังเทียบเคียงไม่ได้เลย สมบัติของพระเจ้าจักรพรรดิ เมื่อถึงเวลาที่พระเจ้าจักรพรรดิเสื่อม จากสมบัติอันนั้น คือธาตุขันธ์สิ้นไป ทรัพย์สมบัติอันเหล่านั้นก็ไม่ได้ ไปตามพระเจ้าจักรพรรดิ ทรัพย์สมบัติของพระเจ้าจักรพรรดิก็เป็นทรัพย์สมบัติที่อยู่ในโลกนี้เท่านั้น แต่อริยสมบัติที่ผู้ประพฤติธรรมที่สมควรกระทำแล้วนะ เราจะไปอยู่ในภพไหนชาติไหนก็ตามมันเป็นสมบัติของเราโดยแท้ ตามลำดับขั้นของธรรมที่เราประพฤติได้แล้ว อย่างเราเป็นพระ อนาคา ก็มีข้องดเว้นของพระอนาคา ธรรมของพระอนาคาเมื่อสิ้นชีพจะไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้กำหนดไว้หมด ส่วนพระอรหันต์ เมื่อถึงคราวสิ้นชีพแล้วก็จะไปที่ตรงนั้นตรงนี้ก็กำหนดไว้หมด เป็นธรรมที่ ไม่สลาย ธรรมที่ผู้ประพฤติธรรมแล้วไม่สลายไปไหน เป็นสมบัติของเราโดยแท้ ดังนั้น ในโลก มนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกมารมโลก ก็ยังเป็นสมบัติ ที่ ติดตัวไปไม่ได้ตลอดกาล เมื่อเราสิ้นจากตรงนั้นแล้วสมบัติเอานั้นก็ทิ้งไว้อยู่ตรงนั้น อย่างในมารมโลก พรหมโลก เมื่อเราหมดบุญจากพรหมโลกเราก็ไปตามวิถีทางของ กรรมที่จำแนกไป ส่วน พระผู้ประพฤติธรรมที่สมควรกระทำในระดับต่างๆกัน ก็จะมีความแตกต่างกันไปตามระดับของชั้นของภูมิของธรรมนั้นๆ นั้นมันไม่เป็นไปเหมือนกันกับ โลกสันนิวาตอันนั้น ธรรมของชาวโลกก็เป็นธรรมของชาวโลก ดีของชาวโลกก็คือดีของชาวโลกแต่ไม่ดีของผู้ประพฤติธรรม ถึงได้แบ่งเส้นทางกันเดิน ผู้ที่ประพฤติธรรมสมควรกระทำแล้ว ก็ไม่สมควรที่จะเข้าไป อยู่ในวงจรของสังสารวัฏอีกเนี่ย เป็นตัดขาดจากสังสารวัฏทั้งหมดนั่น เมื่อมันตัดขาดจากสังสารวัฏทั้งหมดแล้วนั่น ก็คือ มันอยู่ในธรรมของมัน ในขั้นของมัน ในกติกาของมัน แต่ละขั้นแต่ละภูมิแต่ละอย่าง สมมุติว่า สำเร็จ เป็นสุขวิปัสสก ก็ไม่ดิ้นรนที่จะไปเอาไตรวิชาหรืออภิญญาหรือพระอรหันต์ ปฏิสัมภิทา ถ้าได้สำเร็จเป็น ไตรวิชา ก็ไม่ดิ้นรนที่จะไปเอา อภิญญา หรือปฏิสัมภิทา ได้เป็นพระ อรหันต์พร้อมทั้งอภิญญา แต่ก็ไม่ต้องการที่จะไปเอาปฏิสัมภิทา สุขวิปัสสกไตรวิชาอภิญญาปฏิสัมภิทา ผู้ที่สำเร็จด้วยปฏิสัมภิทา เป็น ประเสริฐสุดของทางพระพุทธศาสนา ส่วนสุขวิปัสสกก็คือรู้ว่ากิเลสสิ้นไป รู้ว่าภพชาติมันสิ้นไป อันนี้เรียกว่าสุขวิปัสสกไตรวิชา รู้เพิ่มขึ้นมาอีกคนข้อหนึ่งคือว่า จิตใจที่เป็นมนุษย์ด้วยกันที่ประพฤติธรรมที่สมควรกระทำ ก็รู้ ว่าใครเป็นผู้ประพฤติธรรมสมควรกระทำ อันนี้เรียกว่าไตรวิชาอภิญญา รู้เพิ่มขึ้นมาอีกสองข้อ สามารถแสดงฤทธิ์ทางใจได้สามารถแสดงธรรมให้เป็นอภินิหารได้ ส่วนปฏิสัมภิทา ไม่ได้กำหนดความรู้